สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nextom Channal นะครับ เล่าเกมกับ Nextom คลิปนี้ครับ เล่าตัวละครแบบมาอุ่นๆเลยครับผม เป็นตัวละครนะครับ สายอาชีพแท้งครับ หรือเกราะหนักนะครับ เป็นตัวละครเผ่าพันธุ์เวนเฟอร์ครับ เป็นตัวละครระดับ SSS เป็นตัวละครที่เหมือนแมงกะพรุน แต่มันไม่ใช่แมงกะพรุนนะครับ ผมดูแว็บแรกนึกว่าแมงกะพรุนครับ พอดูดีอ๋อ มันเป็นเต่าครับ แต่ว่าเขาเอากระดองเนี่ยแทนที่จะใส่หลังเขาเอามาใส่หัวแทน เพราะข้างหลังเขาไปใส่อะไรแล้วก็ไม่รู้ขนๆนะครับ ก็เลยมาใส่หัวแทน เพราะนั้นนี่คือเต่านะครับ ผู้เฒ่าเต่านะครับ ตัวละครนี้มีชื่อว่า Alcor นะครับ เป็นตัวละครนะครับที่มาใหม่ๆเลยครับ ใหม่สดๆมาเลยทีเดียวครับ ตัวละคร Alcor ครับ เป็นตัวละครที่มีฉายาครับว่ามหาองครักษ์พิทักษ์ภูผานะครับ โอ้โห ชื่ออย่างกับซีรีส์หนังจีนนะครับผม ไปดูกันที่คำจำกัดความของตัว Alcor ครับ มีคำว่าบังคับเคลื่อนที่ครับ โจมตีล้มแล้วก็ฟื้นคืนชีพนะครับ ตัว Alcor ครับมีการเก็บค่าพลังงานนะครับ ในการปล่อย skill ultimate มาจากค่าความเสมอกันครับ นั่นก็คือเมื่อตัว Alcor ครับโจมตีศัตรูถึงแก่ความตายครับ หรือว่าตัว Alcor เองนะครับโดนศัตรูโจมตีให้เลือดลดครับ ก็จะเป็นการไปเพิ่มเกจพลังงานนะครับ ในการปล่อย skill ultimate ของตัว Alcor นั่นเองครับ ไปแล้วครับ เริ่มกันที่ skill แรกของเขาเลยครับ ก็หวังว่าครับ skill เขาจะเด็ดกว่ารูปร่างหน้าตาเขานะครับ ไปดูที่ skill แรกของเขานะครับ เบิร์บเขาให้ครับ ผมนี่แหละได้มีการกดนะครับ ให้เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่านะครับด้วยความที่มันใหม่สดจริง ๆ นะครับ แปลเป็นไทยยังไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะขอใช้ความสามารถในการแปลภาษาอังกฤษอันน้อยนิดของผมเนี่ยครับ พยายามแปลคร่าวๆไปก่อนนะครับ ว่าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม โชคยังดีครับที่ชื่อ skill ยังเป็นภาษาไทยให้นะครับ เป็น skill ที่มีชื่อว่ากระดองวิญญาณเต่าทมิฬนะครับ เป็น passive skill ครับ เปิดใช้อัตโนมัตินะครับ มีโอกาสครับ 10% นะครับ ที่ตัวในนี้ครับเขาจะใช้ชื่อว่าเทียนกังนะครับ แต่ผมจะขอเรียกชื่อเขาว่า Alcor กันครับ เทียนกังมันกังกังไงไม่รู้ครับ รูปร่างไม่ค่อยดีและชื่อยังไม่ดีก็ไม่น่าจะเหมาะครับ ก็ขอเรียกว่า Alcor แล้วกันนะครับ ตัว Alcor ครับมีโอกาส 10% ครับที่จะบล็อก damage นะครับด้วยกระดองของเขานะครับ หากบล็อก damage สำเร็จนะครับผม ตัว Alcor จะไม่รับ damage ใดๆทั้งสิ้นนะครับ และถ้านะครับ จะมีการนะครับ reflect ก็คือฟื้นคืนนะครับ เหมือนกับสะท้อนนะครับ สะท้อนพลังงานกลับไปนะครับ โดยทำให้ศัตรูนั้นมีโอกาสน็อกดาวน์นะครับ แล้วก็ได้รับ damage ครับเท่ากับ 5% ครับของ max เลือดของตัว Alcor นะครับ โดยแต่ละเลเวลที่เพิ่มขึ้นครับ จะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการบล็อกนะครับ พื้นฐานครับมากขึ้นนั่นเองครับ ให้บล็อกง่ายขึ้นนะครับ แต่บล็อก 10% นี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะครับ และที่สำคัญครับ เปอร์เซ็นต์ตัวนี้เขาไม่ได้บอกไว้ว่าครับว่าสามารถนะครับเพิ่มได้ด้วยการอัพความแม่นยำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็น 10% ก็ถือว่าเป็น skill ที่โอกาสมันก็ค่อนข้างจะน้อยนิดนึงนะครับ แต่ก็สามารถนะครับช่วยให้ตัว Alcor ครับสะท้อน damage กลับไปได้นะครับ เป็น skill สะท้อนนะครับ การโจมตีคู่ต่อสู้นั่นเองครับ ไปดูกันที่ครับเอฟเฟกต์พรสวรรค์นะครับ อัตราความสำเร็จในการบล็อก damage นะครับ ความเสียหายจาก skill ultimate จะเพิ่มขึ้นอีก 5% นะครับ ก็คือนะครับ ถ้าเป็นการโจมตีปกตินะครับผม ก็จะอยู่ที่ 10% ครับ แต่ถ้าเราเอาเอฟเฟกต์พรสวรรค์ของ skill นี้ครับ จะส่งผลทำให้ครับ หากโดน skill ultimate มีโอกาสบล็อก เพิ่มขึ้นอีก 5% กลายเป็น 15% นั่นเองนะครับ ก็จะบล็อกได้ง่ายกว่าบล็อกโจมตีปกตินะครับ แต่ว่า 15% ก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยจะช่วยสักเท่าไหร่นะครับ ไปดูที่ครับ อาวุธเฉพาะตัวนะครับ เมื่ออัพครับจะส่งผลทำให้ครับ เมื่อบล็อกสำเร็จครับ จะฟื้นฟูพลังงานจำนวน 20 แต้มกลับมาให้เรานะครับ เมื่อบล็อกสำเร็จครับ แต่โอกาสสำเร็จมันช่างน้อยนิดซะเหลือเกินนะครับ ไปดูกันต่อครับที่ครับ skill ต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับ skill นี้มีการเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ทำให้ผมหายใจคล่องนิดนึงนะครับ skill ที่มีชื่อว่าเทพภูผาป้องกายนะครับ เป็น skill เรียกใช้นะครับ ตัว Alcor ครับจะรับสถานะเบี่ยงเบน damage อย่างถาวรนะครับ ในการจัดทัพการต่อสู้นะครับ ตัว Alcor จะถูกมองว่าเป็นฮีโร่เผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ด้วยนะครับ และในเหมืองเผ่าพันธุ์ก็เช่นกันนะครับ ก็สามารถลงในเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ครับ ตัว Alcor ก็เลยจะมี 2 เผ่าพันธุ์นะครับ คือตัวเองเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ปีศาจอยู่แล้วครับ แต่สามารถถูกมองว่าเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ครับ เพื่อลงนะครับ ใน dungeon เผ่าพันธุ์มนุษย์ได้นะครับ แล้วก็ในการจัดทัพ PVP นะครับ ก็จะมี buff ครับ buff เผ่าพันธุ์ครับ ตัว Alcor ก็สามารถเป็นทั้งเผ่าพันธุ์มนุษย์และเผ่าพันธุ์ปีศาจได้ในตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ ไปต่อกันนะครับว่า ทุกๆศัตรู1ตัวครับที่อยู่รอบๆตัว Alcor นะครับ จะทำให้ damage ที่เขาสร้างครับเพิ่มขึ้น 5% นะครับ และ damage ที่เขาได้รับจะลดลง 5% นะครับ มีผลต่อ True Damage ด้วยนะครับ เมื่ออยู่ในนะครับ ค่ายกลดาวเหนือนะครับ เอฟเฟกต์ดังกล่าวจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับ ก็คือครับตัว Alcor ครับเมื่อใช้ skill นี้เสร็จนะครับ ศัตรูที่อยู่รอบๆตัวเขาครับยิ่งเยอะครับจะทำให้เขามีการโจมตีที่แรงขึ้นนะครับ1ตัวคือ1คือ 5% นะครับ และ damage ที่เขาได้รับจะลดลงครับ 5% ต่อ 1 ตัวครับ ยิ่งศัตรูรุมเขาเยอะ เขายิ่งโจมตีแรงขึ้น แล้วก็โดน damage เบาลงนั่นเองนะครับ และค่ายกลดาวเหนือครับ ก็คือเป็นเอฟเฟกต์ skill ครับที่มาจากครับ skill ultimate ของเขานะครับ เดี๋ยวจะไปดู ว่าค่ายกลดาวเหนือมันคืออะไรครับ จากการอธิบายในเรื่องของ skill ultimate อีกทีนะครับ คราวนี้ เราดูแค่ว่าตัวหากครับเอฟเฟกต์ค่ายกลดาวเหนือทำงานครับ จะส่งผลทำให้ครับเปอร์เซ็นต์ครับของ skill นี้ครับจากปกติเนี่ย พอศัตรูอยู่ใกล้ตัวเราครับ ยิ่ง 1 ตัวเท่ากับ 5% ก็จะกลายเป็น 10% นะครับ เช่นเดียวกับลดความเสียหายนะครับ ก็จะกลายเป็น 10% เช่นกันครับ หากเรามีค่ายกลดาวเหนืออยู่รอบๆเรานั่นเองนะครับ โดยครับในทุกๆเลเวลของ skill นี้นะครับ จะส่งผลทำให้นะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ ของการได้รับ damage นะครับ เป็นการสร้าง damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตามเลเวลของ skill นั่นเองนะครับ ไปต่อกันที่เอฟเฟกต์พรสวรรค์ของ skill นี้ครับ หากค่ายกลดาวเหนือทำงานนะครับ ทุกครั้งที่กระทุ้ง จะลดค่าพลังงานหรือค่าความโกรธของศัตรูลง 50 แต้มครับ ในกรณีที่มันมีค่ายกลดาวเหนืออยู่นะครับ แล้วเราโจมตีเนี่ย ก็จะเป็นการลดครับแต้ม ค่าพลังงานในการปล่อย skill ของคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ ทีละ 50 แต้มนั่นเองครับ ไปต่อกันที่อาวุธเฉพาะตัวนะครับ เมื่อเราอัพจะส่งผลให้ skill นี้ครับ เทพภูผาป้องกายนะครับ หลังจากที่ตายลงตัว Alcor ตายลงจะฟื้นคืนชีพครับ พร้อมทั้ง HP 100% นะครับ และค่าพลังงานอีก 600 หน่วยนะครับ เอฟเฟกต์ดังกล่าวนั้นจะมีผลเพียงแค่ 1 ครั้งใน 1 การต่อสู้นะครับ ก็คือมีโอกาสตายฟื้นได้นั่นเองครับ ไม่ใช่โอกาสครับตายฟื้นแน่ๆอยู่แล้ว 1 ครั้งนะครับ ใน 1 สนามการต่อสู้นะครับ เมื่อเราอัพนะครับอาวุธเฉพาะตัวของ skill นี้ครับ คราวนี้ครับไปต่อที่ skill ต่อไปกันเลยนะครับ ก็ยังเป็นภาษาอังกฤษปนภาษาไทยอยู่ครับ แต่อย่างน้อยก็มีภาษาไทยให้นิดหน่อยนะครับ ก็โอเคครับ เป็น skill ที่มีชื่อว่าล้างบางนะครับ เป็น skill เรียกชัยเหมือนกันครับ เมื่อ Alcor นะครับ จะเรียก จิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาออกมานะครับ สร้าง damage นะครับ เท่ากับ 20% ของ max เลือดของตัวเขานะครับ และศัตรูรอบๆนะครับ จะถูกนะครับ knock down ด้วยนะครับ ก็คือกระดิ้งกระดอนด้วยนะครับ skill นี้ครับ ไม่สามารถ critical ได้นะครับ และนะครับ ตัวละครที่มี skill ประเภทแบบไร้เทียมทานครับ แล้วก็ประเภทแบบ โดน damage และไปลด damage ทีหลังเนี่ยจะไม่มีผลนะครับ เพราะจะโดน damage นี้เหมือนกันนะครับ โดยแต่ละเลเวลที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มความแรงของ skill ไปตาม Max HP ของตัว Alcor นั่นเองครับ เป็น skill โจมตีหมู่ เป็น skill โจมตีคล้ายๆโจมตีหมู่นะครับ เพราะว่ามีการ knock down เป็นหมู่คณะได้นะครับ คราวนี้ไปต่อกันที่เอฟเฟกต์พรสวรรค์ของ skill นี้กันนะครับ เมื่อเราอัพปั๊บจะส่งผลทำให้ครับ หลังจากที่ใช้งานครับ จะทำให้ตัวเองครับ และฮีโร่ในแถวเดียวกันนะครับ ได้รับเกราะจำนวน 30% ของ Max HP ของตัว Alcor ครับ ต่อเนื่อง 5 วินาทีครับ คือใช้ skill นี้แล้วก็จะสร้างเกราะให้เพื่อนครับ แต่ในข้อแม้ว่าเพื่อนต้องอยู่ในแถวเดียวกันนะครับ ถึงจะได้รับ skill นี้นะครับ คราวนี้ครับไปต่อครับเป็นที่ อาวุธเฉพาะตัวครับ เมื่ออัพจะส่งผลทำให้ skill ล้างบางนะครับศัตรูที่โดนโจมตีครับ ศัตรูที่โดนโจมตี จะรับผลเอฟเฟกต์การรักษาและเกราะลดลง 50% ครับ คือโดนรักษาตัวเองลดลงแล้วถ้าได้รับ skill เกราะนะครับ ก็จะหายไปอีกครึ่งหนึ่งครับ ก็คือการ debuff คู่ต่อสู้ด้วยนั่นเองครับ คราวนี้ครับเราไปต่อกันที่ skill ultimate กันเลยนะครับ skill ultimate ของตัว Alcor ครับมีชื่อว่าเคลื่อนดารานะครับ ตัว Alcor จะใช้กระดองครับเต่าโจมตีศัตรูใกล้ตัวครับที่มีค่า HP สูงที่สุดครับเริ่ม HP สูงที่สุดนะครับและทำให้ศัตรูที่อยู่รอบๆนะครับเป้าหมายดังกล่าวกระเด็นล้มลงครับในขณะเดียวกันครับจะสร้าง damage จำนวน 20% ครับของ Max HP ของตัว Alcor ครับ หลังจากนั้นครับศัตรูที่กระเด็นออกไปนั้นครับจะเป็นจุดศูนย์กลางในการเปิดใช้งานครับอันนี้คือ skill ที่เราถามหากันนะครับค่ายกลดาวเหนือนะครับเป็นเวลา6วินาทีครับ โจมตีศัตรูนะครับเป็นบริเวณกว้างครับเป็นระยะระยะนะครับสร้าง damage เท่ากัน และทำให้ล้มลงครับ damage ของ skill นี้ครับ ไม่สามารถครับติด critical ได้ครับและจะมีผลทันทีครับไม่สามารถเอามาหักล้างภายหลังได้ครับ โดยในแต่ละเลเวลที่เพิ่มขึ้นนะครับจะเป็นการเพิ่มความแรงของ skill ตามเลือดครับของตัว Alcor นั่นเองนะครับ ก็คือเป็น skill คล้ายๆของตัวพี่หุ่นกระทะเหล็กครับ สั่นสะเทือนไปทั้งแผ่นดินนะครับโดยที่เมื่อสั่นสะเทือนเสร็จแล้วใส่ศัตรูตัวไหนเนี่ยศัตรูรอบๆก็จะกระเด็นไปด้วยนะครับโดยที่ศัตรูรอบๆที่กระเด็นออกไปนะครับ จะไปสร้างนะครับ skill เปิดใช้ skill ค่ายกลดาวเหนือนั่นเองนะครับ ยิ่งกระเด็นกระดอนไกลเท่าไหร่ค่ายกลดาวเหนือก็ยิ่งกว้างขึ้นนะครับก็จะไปส่งผลนะครับกับ skill นี้นะครับ skill เทพภูผาป้องกายนะครับ ซึ่งนะครับ จะไปเพิ่มความสามารถนะครับของตัวค่ายกลดาวเหนือเนี่ยอีก1เท่านั่นเองนะครับ ยิ่งตัวที่กระเด็นออกไปสร้างค่ายกลดาวเหนือกว้างเท่าไหร่ครับระยะของค่ายกลดาวเหนือก็จะกว้างขึ้นครับตัวละครที่อยู่ในนั้นนะครับก็จะได้รับ damage นะครับที่แรงขึ้นแล้วก็โจมตีเราได้เบาลงด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น combo ครับคู่กับ combo ultimate ของเรานั่นเองนะครับ เป็น skill ultimate นะครับ เมื่อเรา up นะครับ เอฟเฟกต์พรสวรรค์ของ skill นี้นะครับจะส่งผลทำให้ครับ ค่ายกลนะครับจะสร้าง damage จากศัตรูครับ จะดึงศัตรูมาอยู่รวมกันนะครับนอกจากจะสร้าง damage แล้วก็จะดึงศัตรูมารวมกันด้วยนะครับ และอาวุธเฉพาะตัวจะส่งผลให้ skill นี้นะครับ ตัวละครนะครับ damage ที่ถูกสร้างโดยศัตรูที่อยู่ภายใน ค่ายกลนี่ครับจะตีเราเบาลงอีก 30% นะครับให้เราถึกขึ้น เมื่อเรากางค่ายกลนี้ออกมานะครับก็ถือว่าเป็น skill ที่ช่วยให้เราอึดถึกทนด้วยนะครับ อันนี้คือ skill ทั้งหมดนะครับของตัว Alcor ครับก็ถ้าแปลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยจริงๆครับเนื่องจากภาษาที่ผมค่อนข้างจะเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับล่วงหน้าไปก่อนเลยนะครับอันนี้คือตัว Alcor นะครับเป็นตัวละครพี่เต่ากระดองเสียบหัวนะครับ คราวนี้ไปดูกันว่านะครับ ตัวเกมครับแนะนำครับเกี่ยวกับ status ของตัวพี่ Alcor เนี่ยว่ายังไงกันบ้างครับแล้วก็ชุดสวมใส่เขาแนะนำอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยครับที่กลยุทธ์นะครับ โดยตัวตำแหน่งยืนของตัวพี่ Alcor เนี่ยครับตัวเกมแนะนำให้ยืนในแถวหน้านะครับส่วน status ที่เกมแนะนำจะเป็น HP นะครับแล้วก็ลดอาการบาดเจ็บนะครับ ส่วนอาวุธนะครับมีแค่2ชุดนะครับที่เกมแนะนำก็คือชุดเคียวครับหรือว่าจ้องหาโอกาสครับเมื่อใส่4ชิ้นครับจะลด damage ลง 15% นะครับ ทุกครั้งที่ใช้ skill ครับมีเอฟเฟกต์โจมตีล้มนะครับ จะเพิ่มพลังชีวิตให้แก่ตัวละครนั้นครับ 5% ให้ตัวเองนะครับ จะเพิ่มชีวิตสูงสุดนะครับให้กับตัวเอง 5% โดย stack กันได้เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 20% นะครับ พร้อมทั้งครับฟื้นฟูชีวิตที่เสียไปครับ 20% มีผล 1 ครั้งในทุกๆ 10 วินาทีนะครับฟื้นเลือดทุกๆ 10 วินาทีครับ 1 ครั้งนะครับ 20% นะครับ ไปดูอีกเซตหนึ่งที่เกมแนะนำคือเซตหัวใจครับหรือว่าสังสีรุนแรงนะครับเมื่อใส่ 2 ชิ้นนะครับ จะเพิ่ม max เลือดอยู่ที่ 15% ครับนี่คือตัวที่เกมแนะนำครับคราวนี้ครับ ไปต่อกันที่ Alcor ครับผู้เฒ่าเต่าของตัวผมนะครับที่ผมเลือกใส่อุปกรณ์นะครับ ว่าผมเลือกใส่อะไรกับเขานะครับ ขอรูดดูพี่เขาก่อนนะครับ น้องใหม่มักจะอยู่ล่างๆเสมอนะครับ โอเคเจอแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ Alcor นะครับ ผู้เฒ่าเต่าของเราไปกดดูนะครับ ส่วนชุดที่ผมเลือกใช้ก็ตามที่เกมแนะนำเลยครับเป็นชุดนะครับช่องหาโอกาสหรือชุดเคียวครับอีกชุดหนึ่งก็จะเป็น ชุดหัวใจครับหรือรังสีรุนแรงครับโดยที่จะเน้นค่านะครับเป็น HP เป็นหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ 3 ชิ้นบนนะครับผมก็จะเลือกนะครับ main stat เหมือนเดิมครับคืออาวุธเป็น Attack นะครับ เสื้อนั้นเป็น Defense แล้วก็กางเกงนะเป็น HP อยู่แล้วครับเปลี่ยนแปลงไม่ได้ส่วน Sub Stat ก็จะเลือกเป็นเน้นเป็น HP เป็นหลักนะครับ นี่จะลดการบาดเจ็บเป็นหลักนั่นเองนะครับ ส่วนมือนะครับชิ้นล่างครับผมเลือก main stat เป็น HP นะครับแล้วก็ sub stat เนี่ยเป็น เลือดนะครับแล้วก็ลดการโจมตีเช่นเดียวกับหมวกนะครับใช้ HP เป็นหลักนะครับ sub stat ถ้าเลือกได้ก็เป็นเลือดนะครับแล้วก็ลดการบาดเจ็บเช่นเดียวกับรองเท้าเหมือนกันนะครับก็จะเป็น HP เป็นหลักก่อนนะครับ ส่วน sub stat ก็จะเป็น HP ก็ลดอาการบาดเจ็บครับนี่คือครับ Alcor ที่ผมปั้นมาก่อนนะครับแต่ยังไม่ได้เริ่มใช้เลยนะครับเพราะมันใหม่สดจริงๆนะครับใหม่จากเตาเลยครับเดี๋ยวผมถ้าไปลองแล้วมันมีผลลัพธ์อะไรยังไงเดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ครับ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับแล้วตัดสินใจเลือกพี่ Alcor มาอยู่ในทีมหรือเปล่านะครับแล้วจะปั้นเขาหรือเปล่านะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนลองใช้แล้วมันดียังไงก็มาบอกกันได้ด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับในคอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับ ก็เล่าเกมในคำคลิปนี้ครับ ก็หวังว่านะครับเล่าตัวละครใหม่ๆสดๆอุ่นๆนี่ครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ฝากกดติดตามครับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูนะครับเป็นกำลังใจกับนักตอมในการ ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะไปลองผู้เฒ่าเต่าก่อนนะว่าแจ่มแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะมาคุยกันอีกทีนึงนะครับ ก็ขอลาไปกันเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม